สวัสดีจ้าแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะขอบคุณทุกๆการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะ เรามาสรุปแนวทางของเมื่อวานกันก่อนนะคะแล้วค่อยมารับชมของวันนี้นะคะ แนวทางเข้านะคะ นอยพิเศษ12นะคะหลุดไปนะคะพี่น้องจ้า12หลุดแต่ตัววิ่งมานะคะ2ส่วนล่าง37นะคะก็หลุดไปนะคะ นอยปกติ94นะคะ94 49ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะคะตัวที่แอดมินชอบด้วยเห็นไหมคะแอดมินติ๊กปากกาไว้ถ้าไม่เชื่อแอดมินไปย้อนดูคลิปเก่าแอดมินได้นะคะ ส่วนล่าง51นะคะก็หลุดไปนะจ๊ะส่วนนอย VIP 27ก็หลุดไปนะคะตัววิ่งมานะคะ2ส่วน59นะคะก็หลุดไปนะคะสรุปเข้ามานอยปกติบนนะคะมาตัวกลับนะคะถือว่าโอเคอยู่นะคะพี่น้อง เพราะว่าตัวที่แอดมินติ๊กว่าชอบแค่5คู่นะคะไปกลับได้สบายจ้า เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมของวันนี้กันเลยนะจ๊ะ วันที่12เดือน7ปี64นะจ๊ะ แนวทางฮานอย สูตร เม็ดเดียวนะคะ วันนี้แอดมินให้เด่นไปที่0นะจ๊ะ เด่นไปที่0วิ่ง8วิ่ง7วิ่ง9นะคะ เรามารูด0กันนะคะ0 0 0 1 0 2 0 3 0 4 0 5 0 6 0 7 0 8 0 9นะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะมี08 09 02 05แล้วก็00นะคะตัวที่แอดมินชอบนะคะ แอดมินก็ได้นำมาเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ รับชมอย่างมีสตินะคะพี่น้องจ๋า สำหรับคนที่ชื่นชอบก็แคปหน้าจอไว้ได้เลยจ้า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตามนะคะ กดกระดิ่ง ปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้ให้บ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ รวยๆเฮงๆกันทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า